อย่าปล่อยให้เรื่องเล็กมารบกวนใจใหญ่ บางเรื่องไม่คุ้มที่จะเก็บมาใส่ใจ แต่เรากลับปล่อยให้มันรบกวนใจทั้งวัน คำพูดไม่กี่คำ สีหน้าของใครบางคน หรือแม้แต่คอมเมนต์จากคนไม่รู้จัก ใจเราใหญ่พอจะไม่สะเทือนกับเรื่องเล็ก อย่าให้เรื่องเล็กมาทำให้ใจใหญ่ของคุณเสียศูนย์ ความคิดวนทำร้ายใจเรายิ่งกว่าคำคน บางครั้งคำพูดของคนอื่นแค่บาดใจครั้งเดียว แต่ความคิดของเราเองวนซ้ำแล้วซ้ำอีก คนเขาพูดไปนานแล้ว แต่ใจเรายังเล่นซ้ำเทปเดิมไม่หยุด หยุดคิดวน ใจจะเบาทันที คุณไม่ต้องชนะทุกคำพูด แค่ชนะใจตัวเองที่กำลังจะจมกับมัน ฝึกใจนิ่งไม่ใช่เพราะโลกสงบ แต่เพราะใจมั่นคง อย่ารอให้โลกรอบตัวสงบแล้วค่อยรู้สึกดี เพราะคุณจะรอทั้งชีวิต ฝึกใจให้สงบแม้อยู่ท่ามกลางความวุ่นวาย นั่นแหละคือพลังของความมั่นคงภายใน โลกเสียงดังได้ แต่ใจเราเงียบได้ ถ้าเราฝึกฟังตัวเองมากกว่าฟังทุกอย่างข้างนอก มีเรื่องให้คิดมาก แต่เราไม่ต้องคิดมากก็ได้ มีหลายเรื่องให้คิด แต่ไม่ได้แปลว่าคุณต้องคิดมากกับทุกเรื่อง บางเรื่อง รู้พอแล้วก็พอ บางคำรู้ว่าไม่ใช่ความจริงก็ปล่อยผ่าน การปล่อยผ่านไม่ใช่แพ้ แต่คือชัยชนะที่ใจคุณเลือกจะเบา ใจที่มั่นคงจะไม่แกว่งตามทุกอย่างที่เกิดขึ้น คุณควบคุมโลกไม่ได้ แต่อย่าปล่อยให้โลกควบคุมใจคุณ สิ่งรอบตัวจะขึ้นลง คนจะชมจะด่า สถานการณ์จะดีหรือแย่ แต่ใจคุณเลือกจะมั่นคงหรือไม่ อยู่ที่คุณฝึกมันหรือเปล่า เพราะใจที่นิ่งจะนำพาคุณผ่านได้ทุกคลื่นลม